ไม่อยากเห็นเหรอทะเลสวยๆอ่ะ เห็นนั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วไปหาอะไรทำสนุกๆกันไหม ที่นี่ขยะเยอะมากเลยเนาะ คนเรานี่ก็แปลกรู้จักใช้แต่ไม่รู้จักเก็บกันเลย
นั่นนึกไงชวนเรามาเก็บขยะไม่เห็นสองคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้อะ
คนมีสติกับไม่มีสติดูง่ายนิดเดียว
<laughs> เราดูมีสติตรงไหนอะ
คนที่มาทะเลอะนะมีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างหรอกอย่างนายอะ มองเผินๆก็พอมองออกว่าไปเจออะไรมา
อืมแล้วมาเก็บอย่างนี้บ่อยไหม
โครงการจิตอาสาของเราอะลงพื้นที่เดือนละสองครั้งเท่านั้นแหละ พอมาเก็บแต่ละทีก็จะได้ขยะทีละเยอะๆแบบนี้
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องบอกคนยังไงเหมือนกันให้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แปลกเนาะอยากเห็นทะเลสวยๆแต่ก็ไม่เคยคิดจะช่วยกันรักษา
แล้วทำไมไม่ติดป้ายพวกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้แถวเนี้ย
ก็ถ้าคนมันไม่รู้จักสำนึกอะนะต่อให้ป้ายเขียนใหญ่โตขนาดไหนอะ สักวันป้ายพวกนั้นก็เป็นแค่เศษขยะชิ้นหนึ่งนั่นแหละ รู้ไหม ว่าพลาสติกอะใช้เวลาย่อยหลายร้อยปีเลยนะ มีเศษพลาสติกอยู่ประมาณ ห้าจุดสองห้า ล้านชิ้น ที่อยู่ในมหาสมุทรน้ำหนักถึง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะ เป็นระบบหมุนเวียนที่อยู่ในมหาสมุทรนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลอยอยู่เหนือน้ำ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่บนชายหาดเนี่ยแหละ ปัจจุบันอะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกส่งออกไปยังหลุมฝังกลบ หรือในมหาสมุทร มีเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ที่เรานำมารีไซเคิลได้ และอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน โลกเราถึงได้ร้อนถึงทุกวันนี้ไงล่ะ บางพื้นที่อะนะ ถึงขนาดที่สภาพอากาศแปรปรวนเลยนะ
โห นึกว่าท่องมา
เต้นอุ้ยขอโทษนะเพราะว่าตรงนู้นมีซากเต่ามาเกยตื้นตายอีกแล้วอะฝ้ายบอกจะส่งไปที่ศูนย์อนุรักษ์ไปช่วยดูหน่อยได้ปะ
อ๋อ ได้สิ เอองั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามา
อืม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกันเก็บอะ จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่จิตอาสาเล็กๆเอง
เฮ้ยไม่เป็นไร ขอบคุณเหมือนกันที่ดูคนออก แล้วเต่าตัวนั้นเป็นไรอ่ะ
ก็เหมือนเดิมเหมือนทุกเคสนั่นแหละ
เหมือนเดิม คือไง
ก็กินพลาสติกเข้าไปอะดิ ในท้องของเต่าพวกนั้นนะนะ มีทั้งพลาสติก เศษแห เบ็ดตกปลา เห็นแบบนี้บ่อยๆ มันก็น่าหดหู่เนาะ แม้เราจะไม่ได้รู้จักพวกเขาอะ แต่พวกเขาก็ไม่สมควรต้องมาตายแบบนี้เลยอะ พวกเขาก็แค่ใช้ชีวิตเป็นวันเอง
แล้วต้องเห็นแบบนี้บ่อยเลยเหรอ
อืม ไม่ใช่แค่เต่านะ ทั้งวาฬ ทั้งแมวน้ำ ทั้งนก ที่หากินตามท้องทะเลอะ ในท้องของพวกมันก็ล้วนมีเศษพลาสติกทั้งนั้นแหละ เราอยู่ที่นี่ก็เลยได้มีโอกาสเห็นบ่อยๆอ่ะ ส่วนทะเลที่อื่นก็ไม่ต่างกัน เจอแต่เคสเดิมๆ เมื่อก่อนเราก็อยู่แค่ในศูนย์อนุรักษ์นี่แหละ แต่พอเจอเคสแบบนี้บ่อยๆเข้า เราก็เลยออกมาเป็นจิตอาสาเก็บขยะตามชายหาดนี่แหละ เราคิดแค่ว่า เราได้ลงมือทำก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อืม ก็จะได้ทั้งอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายหาดสวยๆไปด้วยใช่ไหม
อืมใช่แล้วล่ะ
เรา
เต้น พร้อมกันทุกคนแล้วนะ ครบกันทุกคนแล้วล่ะ เราไปกันเถอะโอ๊ะเดี๋ยวเรามีไปทำวิจัยต่ออะอะไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
อันยองอืมของแก
นี่กาแฟจ้า
ขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ เราทำโปสเตอร์อยู่อ่ะเนี่ย
อ๋อตัวโปสเตอร์อนุรักษ์อันนั้นใช่เปล่า
ใช่อ่ะแล้ว
ก็โอเคนะเราว่าสวยดีอ่ะ
แล้วมันต้องแก้อะไรไหมอะ
เต้นทำ เต้นดูดิหม่อนดูสิมันต้องแก้อะไรอีกเปล่า
อืมฉันว่ามันก็ได้นะแต่มันดูขาดอะไรไปนิดนึง เดี๋ยวน่าจะต้องเพิ่มขยะปะ
ฉันเปลี่ยนรูปแบบพระอาทิตย์นี้ได้ปะ
อืมใช่คิดว่ามันก็น่าจะได้นะเดี๋ยวน่าจะต้อง
อืม
ใส่อืม
ฉันอยากให้พวกสัตว์อะไรอย่างนี้ให้เห็นด้วยอ่ะ
อืม ใช่ใส่
อืม
ใส่อะไรให้มัน
สื่อมากกว่านี้หน่อยเนาะ
อืม
ฉันว่าสิ่งที่เต็นกับหมอนพูดมาก็โอเคนะเราเสริมเติมลงไปในโปสเตอร์หน่อยจะได้ดูมีสีสันขึ้นอีกอย่างหนึ่งเราก็กำลังสื่อเกี่ยวกับการทิ้งขยะด้วยเนาะเหมือนที่เต็นบอกอืมสัตว์ด้วย
อืม
ที่เหลือถ้าสมมติสมบูรณ์แบบแล้วเราก็ค่อยเอาไป แชร์ใช่ป่ะเต็นที่แกจะบอกอืมมันก็โอเคแหละ
อืมใช่ อืมใส่พวกสัตว์เข้าไปให้มันในนั้นเนาะ
ได้
อืมได้
ได้ครับ
จะได้สื่อมากกว่านี้หน่อย
เฮ้ย
ด้วยเพื่อน ดูนี่ดูนี่
อ๋อแจ๋วอะไรวะ
แก้วแฟซื้อแฟ
รถขยะ โอ้ย เออแล้วไปทะเลเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยก็ก็ดีตอนแรกก็จะไปนั่งชมวิวอะไรเงี้ยแหละแล้วก็ไปเจอพวกกลุ่มจิตอาสาเขาชวนไปเก็บขยะ
อ่า อ๋อ
ทำความดีช่วยเหลือสังคมอืม
น่าไปว่ะ
ใช่ ดูดีดูดี
เฮ้ยได้เวลาแล้วว่ะได้เวลาประชุมแล้วไปไปเถอะ
เออว่ะ ไปไปไป
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ครุ่นคิดวุ่นวายไม่คลายสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน หญิงอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มสวง หากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควง แสนสุดจะห่วงรักเดียวตลอดไป